LazyBoy ยังฝันหวานอยู่บนเตียงอีกหรือตื่นเถอะจ้าลูก ไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเหรอ เอาคุณแม่นี่หว่าทำเสียงเป็นคุณ ลุงเลย <coughs> อย่าเผลอหลับไปอีกละวันนี้ลูกต้องไปทำงานวันแรกที่รักโซซิสไม่ใช่เหรอ ครับแม่แป๊บนึง แล้วก็แต่งตัวให้มันดูดีหน่อยลูกควรทำให้พวกเขาประทับใจนะ ไปแล้วเอาวะ เหนียอยู่แล้ว ใส่ชื่อ เลสคุง นะ ง่ายๆ โคตรหล่อเลยจ้ะ ตอกแตกตอกแตก อ้าว แป๊บนึงนะ นี่เตียงอันแสนสบายของฉัน อะ pokemon นี่ที่ฉันเก็บออมมาตลอดในที่สุดก็ได้เวลาใช้แล้ว เย้ ค้นพบเหรียญทอง500เลยนะจ๊ะโอ้โหโคตรรวย ฉันยังจำวันที่ชนะรางวัลโปสเตอร์นี่ได้อยู่เลยช่างเป็นชัยชนะที่งดงามสุดๆเลย <laughs> โอ้แต่งตัวใหม่ไม่เอาแล้วจ้ะโอ้ห้องแม่กับห้องพ่อ นี่เป็นลูกของแม่สมัยสาวเธอสวยมากเลย โอ้ แหม มีเงาด้วยฮะ ray tracing <laughs> ความเป็นส่วนตัวเหรอแปลว่าอะไร <laughs> ไดอารี่ที่รักพรุ่งนี้เป็นวันที่เรารอคอย มันคือวันแรกที่เลสคุงได้ทำงานในฝันฉันภูมิใจมากๆเลย ฉันรีบจองร้านอาหารเช้าร้านโปรดของเลสคุงดีกว่าไดอารี่โอ้แอบอ่านไดอารี่ของแม่ แล้วพ่อล่ะไม่มีอะไรเลยนะไป ฮัลโหล ไม่มีใครตอบโอเค bye เวลาปัจจุบันคือ สามทุ่ม 55 นาที เฮ้ยเวลาจริงเหรอเฮ้ยของจริงว่ะ อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์จ้าเลสคุงลูกดูดีนะเนี่ย คงตื่นเต้นมากๆเลยสินะในที่สุดลูกก็ได้เป็นนักวิจัยการต่อสู้ที่ลักโซซิสแล้วเพื่อฉลองให้กับงานใหม่ของลูกแม่จองร้านอาหารเช้าร้านโปรดให้ลูกด้วยเราแวะไปกินข้าวที่นั่นก่อนไปสถานีก็ได้นะ เย้เยี่ยมเลย ไปกันเถอะ เด็กสเตอร์ที่รักคอยดูเค้กในเตาอบให้แม่ด้วยนะ ครับแม่ โอ้ยนึกว่า พิซซ่าใส่สับปะรดงั้นเหรอของอร่อยเลยแน่นอนสิฮาวายเอียน ถ้าเป็นคนอิตาลีนี่เครื่องทิ้งแน่นอน <laughs> ไม่มีอะไรเลย มีเค้กอยู่ในเตาอบด้วยล่ะ แต่ยังต้องอบต่ออีกแป๊บนึงคุยกับน้องหน่อยดิ เมื่อคืนฉันทำลายสถิติแฟบบี้เวอร์มี่ของพี่ด้วยแหละ ฮ่าฮ่ารู้สึกยังไงบ้างล่ะที่แพ้น้องชายตัวเองน่ะ อ้าวไอ้นี่ เดี๋ยวรู้กันรอพี่กลับมาจากทำงานก่อน ไปละ หลังจากทานมื้อเช้าที่แสนอร่อย เรามาถึงแล้วนะเอสคุงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของลูก ดูสิลูกโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้ว เสียใจนิดหน่อยเหมือนกันนะที่ต้องเห็นลูกไปเนี่ย แต่แม่ก็ภูมิใจกับลูกมากๆลูกใฝ่ฝันที่จะทำงานให้รักโซซิสตั้งแต่ยังเล็กเลยไม่รู้ว่าลูกพร้อมแล้วล่ะเพราะแบบนั้นแม่ก็เลยมีของขวัญนิดหน่อยมาฝากลูกแม่ออมเงินไว้จำนวนหนึ่งเพื่อวันนี้เลยล่ะ ลูกจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เอ้านี่จ้ะอย่าใช้รวดเดียวหมดละ โอ้โห 3,000 เลยเหรอแม่ โคตรใจปั้ม ขอบคุณมาก <coughs> ขอบคุณมากเลยครับแม่ รับรองว่าลูกจะใช้กับเรื่องที่มีประโยชน์ ได้ยินแบบนี้ค่อยโล่งอกหน่อยลูกรัก เอ๊ะ โอ๊ะดูนั่นรถไฟจะมาแล้ว มาแล้วเว้ย ตะกี้เห็นผ่านไปนี่ บูนจุกจักจุกจัก เตรียมของที่จำเป็นครบแล้วใช่ไหมกระเป๋าย่ามตั๋วชั้นในสะอาดสะอาด ไม่ต้องห่วงหรอกหน้าแม่ลูกโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว อุ้ย รถไฟจะออกแล้วลูกรีบขึ้นไปก่อนที่จะตกรถเถอะ แต่ก่อนอื่นขอกดแน่นๆสักอีกสักทีนึง ปั๊บปั๊บ ไปแล้วครับแม่บาย ลาก่อนครับคุณแม่บู ลาก่อนจ้าลูกรัก อะไรเนี่ย ไม่มีนะ สวัสดีครับ จิมนะฮะอันนี้ ที่รักโซซิสแห่งนี้ เราเปิดโอกาสให้เทรนเนอร์ปรับแต่งประสบการณ์ในแบบที่พวกเขาต้องการเลย เทรนเนอร์ส่วนใหญ่ เลือกระดับความยากธรรมดา แต่ระดับความยากที่สูงกว่านั้นก็ควรค่าแก่การท้าทาย งั้นเหรอ ลูกโลกลอยได้ <coughs> ลูกโลกลอยได้มันทำงานยังไงกันเนี่ยแม่เหล็กไง ดูท่าทางยากจัง แหม มีอะไรง่ายด้วยเหรอ ค้นพบสิ่งหมอกมัวกลิ่นหมอกกลิ่นหมองกลิ่นอะไรวะ อ่านไม่ทันกลิ่นหมอกมัว มีโอกาสทำให้ coromon ตามธรรมชาติติดสถานะมึนงง3 นาที โอ้โห สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับสู่วิทยาเขตลักโซซิส มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ สวัสดีครับ ผมชื่อเลดคุง วันนี้ผมจะมาเริ่มงานเป็นนักวิจัยการต่อสู้น่ะ เพื่อนร่วมงานใหม่สินะ ยอดเลย ฉันมั่นใจว่าการทำงานกับลักโซซิสเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมของคุณเลยล่ะ ขอเช็คข้อมูลลงทะเบียนของคุณสักครู่นะ ครับผม อ่าฮ่าแบบนี้นี่เอง ดูเหมือนว่าเรายังต้องทราบระดับความยากที่คุณต้องการ เพื่อที่จะได้ปรับแต่งการผจญภัยให้ตรงใจคุณ เทรนเนอร์ส่วนใหญ่ใช้ความยากธรรมดา ซึ่งเป็นความยากที่ฉันแนะนำหากต้องการประสบการณ์ในระดับทั่วไป เอาคู่มือนี้ไปอ่านให้ละเอียดสิ มันอธิบายความแตกต่างของความยากแต่ละระดับเอาไว้ด้วยแหละ นะครับ คู่มืออธิบายความยาก ได้เลย ผมจะตั้งใจอ่าน ความยาก เทรนเนอร์ที่ต้องการความท้าทาย อาจเลือกระดับความยากอื่นนอกเหนือจากธรรมดา แต่จริงๆแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หนังสือเล่มนี้จะอธิบายกฎทั้งหมดสำหรับความยากระดับต่างๆ ถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ หลังจากอ่านคู่มือฉบับนี้ เราแนะนำให้คุณเลือกความยากระดับธรรมดา แล้วไง ง่าย ความยากระดับนี้เหมาะกับเทรนเนอร์ที่ต้องการเล่นอย่างสบายใจ coromon จะฟื้นฟู HP จนเต็มเมื่อพวกมันเพิ่มเลเวล ไม่ต้องเดินทางกลับไปกลับมาอีกต่อไป ไอเทมในร้านราคาถูกลง 50% เพื่อคุณจะได้ตุนไอเทมรักษา เมื่อ coromon ตัวหนึ่งของคุณหมดสติ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ไอเทมคืนชีพพิเศษ ใช้แค่เค้กรักษาชนิดใดก็ได้ก็เพียงพอแล้ว ธรรมดา ความยากนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์ระดับทั่วไป ไม่มีการใช้กฎเพิ่มเติมใดๆอ๋อแสดงว่าไม่มีอะไรเลยนะฮะนี้ ยาก ความยากนี้เหมาะสำหรับเทรนเนอร์ที่ต้องการความท้าทาย หาก coromon ตัวหนึ่งของคุณหมดสติ มันจะไปจากทีมของคุณเลย เนื่องจากมันเคารพในเสียงเรียกแห่งธรรมชาติ มันจึงเดินทางกลับถิ่นที่อยู่ บอกคล่อง <laughs> ระดับความยากนี้ที่ท้าทายที่สุด นอกจากจะใช้กฎของระดับยากแล้ว ยังมีการใช้กฎเหล่านี้ด้วย คุณไม่สามารถหนีออกจากการต่อสู้ได้ เทรนเนอร์ที่แท้จริงต้องต่อสู้เพื่อตัวเอง คุณจับ coromon ได้เพียงหนึ่งตัวในแต่ละพื้นที่ โดยใช้ลักลัว และถ้ามันหมดสติมันก็จะไปจากคุณทันที แต่คุณสามารถจับ coromon ศักยภาพสมบูรณ์แบบตัวใดก็ได้ มาตั้งระดับความยากกันดีกว่า เอ้ย ผิดเสียง มาตั้งระดับความยากกันดีกว่า ฉันจะเลือกแบบไหนดีนะ ธรรมดาแล้วกันนะ ไม่เคยเล่นด้วยดิ ธรรมดาก่อน ขอบคุณมากค่ะ ฉันปรับแต่งทุกอย่างที่จำเป็นให้คุณแล้ว คุณสามารถกลับมาที่คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นได้ตลอดเวลาเพื่อเปลี่ยนระดับความยาก ยอดเลย ที่ลักโซซิสนี้มีหลักสูตรการฝึกสอง ที่ลักโซซิสเรามีหลักสูตรการฝึก สองรูปแบบสำหรับนักวิจัยใหม่ได้แก่หลักสูตรธรรมดาและหลักสูตรแบบละเอียด คุณต้องการหลักสูตรธรรมดาที่กระชับหรือหลักสูตรแบบละเอียดที่กล่าวถึงเนื้อหาครอบคลุมกว่า คือเนี้ยเนี่ยหลักสูตรธรรมดาคือทั่วไปฮะแบบกระชับเลยส่วนหลักสูตรแบบละเอียดเนี่ยมันต้องซอยยิกยิกแบบใช้มีดสับเลยฮะว้าว แหม เหมือนจะฮาก็ไม่ฮาเอาธรรมดาแล้วกันกระชับมากนักวิจัยการต่อสู้ทุกคนต้องมีกอนเลตเพื่อการพกพา coromon อย่างปลอดภัยในเวลูอาแล้วเราก็มีหลายสีให้เลือกเราสักครู่นะ เอาว่ะเลือก pokemon โปเกบอล เลือกสีที่ชอบอ่ะสีเขียวดิเนี่ยอยู่แล้ว กอนเลตเลือกได้ดีเหมาะกับสีดวงตาของคุณเลย เหรอตากูเป็นสีเขียวอ่ะจุดหมายแรกของคุณคือแลบ coromon ที่นิวสันจะช่วยคุณเริ่มต้นช่วยยืนนิ่งๆด้วยเดี๋ยวฉันจะเปิดใช้งานลักเดคอให้ขอให้สนุกละ และจงทอแสงอันสว่างสวย เย่ปิ้ว โคตรเทพเลยวะ อ๋อ กินนั่น นิวสัน กลิ่นของนักวิจัยการต่อสู้ที่ดวงตาเปลี่ยนไปด้วยประกาย การเดินทางมาที่นี่เพื่อรับ coromon ตัวแรก นี่คือตัวเลือกของนาย อู้ ขอแนะนำโคโรมอฟโทลูก้า coromon ตัวนี้แข็งแกร่งมากๆรักการต่อสู้และเรียนรู้ท่าจู่โจมมาทรงพลังได้นิบเบอร์ก้า coromon ประเภทน้ำ coromon ตัวนี้มีความทนทานสูงในการต่อสู้ และเอาตัวรอดได้นานกว่า coromon ส่วนใหญ่และสุดท้าย coromon น้ำแข็งคับซีโร่ coromon ตัวนี้มีความสามารถรอบด้านในระดับปานกลาง เป็นส่วนผสมที่ perfect ระหว่างการจู่โจมและป้องกันเชื่อสัญชาตญาณของคุณและเลือกตัวที่คุณชอบที่สุดเลย โอ้ยเอาตัวไหนน่ารักตัวนี้น่ารักกว่านะเอาตัวนี้แหละ <laughs> เย้ ตั้งชื่อเล่น yes and นี่ ในตอนนี้คุณมี coromon เป็นของตัวเองแล้ว ลองทดสอบคับซีโร่ดูหน่อยไหม ได้สิครับ เนลสันกับเลสคู อันนี้ ควร เอ้ยลดพลังป้องกันก่อนเลยโคท่าน่ารัก อี เรียบร้อยโดน อ้ว ถึงตาเราละควร อุ้ย ควร เอื้อ critical hit อุ้ย ควร เอื้อ ทูลูก้าหมดสติ เย่ แอนนี่เติบโตเป็นเลเวล6ว่ะ อุ้ยเคี้ยวน้ำแข็งว่ะกับเป้าหมายด้วยเคี้ยวอันเย็นเฉียบมีโอกาส 10% ทำให้เป้าหมายติดสถานะแช่แข็ง ฉันคิดว่าที่ปรึกษาของฉันได้รู้ถึงพรสวรรค์ของฉันแล้วล่ะ จากโคบี้ โอ้ <laughs> เด็กคนนี้กับคนว่าคนอ้าวแม่งนินทาต่อหน้าเลยไอ้ห่านี่ ซินดี้ไอ้หมอนั่นมันนินทานะ ให้ตายสิถ้าต้องต่อสู้อีกครั้งแล้วก็ coromon ของฉันคงหมดสติแน่ๆฉันควรแวะศูนย์บริการเทรนเนอร์ให้บ่อยกว่านี้จริงๆ โอเค ขอบคุณที่เตือน แต่ที่หลังไม่ต้อง แรงบันดาลใจใส่ถ้วย <laughs> ลืมเลยครับ <coughs> เปิดตรงนี้แล้วกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyBoy นะครับแหมจะจบคลิปอยู่แล้ว เพิ่งมาเปิดคลิปนะฮะนี้ <laughs> เราอยู่กันในเกม coromon นะฮะ เป็น pokemon ในบ้าน อ๋อ นี่คือหา pokemon ในนี้เหรอ เอ้ย เจอแล้ว อามาโดปรากฏตัว ไปกันเลยแอนนี่ เอาวะ เคี่ยวน้ำแข็งไปซะ ยำ ควรโอ้ยอุ้ยโอ้โห แรงแรงบอกเลยว่าแรง ตายไปซะ ยำ เย่ เจอบ่อยๆนะ แล้วมันแพทเทอร์บิท เลเวล3 item จับได้ไหมตอนนี้ ปิ้ว ไม่ได้ โอ้โห เอาความน่ารักไปกินซะ <laughs> เรียบร้อย แทงได้อยู่ตอนนี้ งำ โคตรแรงบอกเลย งำ นี่ไง มันต้องหาจากในนี้ทุกคน อุ้ย เจออีกแล้ว อู้ งำ โอเคทุกคนไว้ต่อกับ part หน้าแล้วกันนะหลังจากที่เราได้ชุดแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราไปหาช่างตีเหล็กไททันอะไรของเขาก็ไม่รู้นะฮะโอเค สำหรับ part นี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบลู